สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง จากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับหนังสือชีวิตใหม่ตอนที่ 17 กลับไปเยือนคุนหมิง กลางปี 2536 ผมเดินทางไปคุนหมิงครั้งแรก กับคณะของนายกชวนหลีกภัย โดยแวะในช่วงขากลับจากเซี่ยงไฮ้ ตอนนั้นคุนหมิงจัดเป็นเมืองนอกมาก ความเจริญยังไม่ถามหา หรือมีสัญญาณแห่งความเจริญใด ๆ ให้เห็นนัก เพราะอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวง และหากเทียบเคียงกับเมืองชายฝั่งทะเล ที่มีความเจริญที่สุดของจีน สภาพเศรษฐกิจของชาวเมืองคุนหมิงขนาดนั้น สะท้อนออกมาจากการแต่งกายและความเป็นอยู่ของคนที่นี่ว่ายังยากจนอยู่มาก เพราะรายได้ส่วนใหญ่เกิดจากการภาคเกษตรกรรม ส่วนธุรกิจต่างๆ ยังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นเท่านั้น และเมื่อเกือบ 10 ปีก่อน ผมมีโอกาสได้ย้อนไปเมืองคุนหมิงอีกครั้ง ก็ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเมืองใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงไปจากครั้งแรกที่เห็นเช่นกัน คงเป็นเช่นเดียวกับเมืองใหญ่ทั้งหลายที่ต้องเติบโตขยายตัวตามจำนวนพยากรที่เพิ่มขึ้น และสภาพเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2554 ผมได้เดินทางโดยรถบ้านที่เมืองคุนหมิงอีก คราวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตัวเมืองเติบโตขยายใหญ่ขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แทบไม่เหลือเค้าโครงแบบเก่าๆให้เห็นอีกเลย และรถลาก็วิ่งกันเต็มเมืองจนเกิดสภาพการจราจรติดขัด เช่นเดียวกับเมืองใหญ่ๆของจีนโดยทั่วไป ส่วนรถม้านั้นไม่มีให้เห็นอีกแล้ว และรถจักรยานก็น้อยมาก แต่สิ่งที่ผมชื่นชมมากคือความเป็นธรรมชาติ ที่แทรกซึมให้เห็นอยู่ทุกหนแห่ง กับสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดปี แม้แต่ในเมืองใหญ่เช่นนี้ ทางจีนให้ความสำคัญกับการปลูกต้นไม้สองข้างทางมาก เขาทำกันอย่างจริงจัง ต้นไม้ใหญ่สีเขียวเบียดตัวอยู่ข้างๆตึกสูงใหญ่ในเมือง ได้อย่างสง่างาม สร้างความร่มรื่นสบายตาให้กับผู้สัญจรไปมาได้อย่างดี นี่คือเสน่ห์ของเมืองคุนหมิงอย่างหนึ่ง เมื่อใครมาอยู่แล้วคงไม่ค่อยอยากจะกลับย้ายไปอยู่ไหน ในเมืองคุนหมิงก็เช่นเดียวกับที่หนานหนิงและเมืองอื่นๆ ตลอดระยะทางที่คณะของผมเดินทางผ่าน มักมีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบตเตอรี่วิ่งเต็มถนนไปหมด แต่ผมมาสังเกตอย่างเอาจริงเอาจังก็ที่เมืองคุนหมิงนี่เองว่า ที่นี่ยังมีรถขนาดเล็ก 1,000 ซีซีจำนวนมากมายอีกด้วย จำนวนประชากรจำนวนมากย่อมส่งผลต่อการจำนวนประชาทรัพยากรที่ใช้ในการคมนาคมขนส่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การใช้พลังงานจึงเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน แต่หากเทียบกับประชากรอเมริกันมี 300 ล้านคน แต่ใช้น้ำมันเกือบ 25% ของทั้งโลก ในขณะที่ประชากรเกือบ 1,400 ล้านคน ใช้น้ำมันดิบเป็นอันดับ 2 รองจากสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 10% ดังนั้นจึงเปรียบเทียบได้ว่า คนอเมริกัน 1 คนใช้น้ำมันมากกว่าคนจีน 1 คนเกือบ 10 เท่า การที่จีนรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้ใช้รถอีโก้คาร์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จึงทำให้ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ย้อนกลับไปวันแรกที่กองคาราวานผมเดินทางมาถึงเมืองกวางสี ผมเริ่มเห็นรถตู้เล็กขนาด 1,000 ซีซี นั่งได้ 6 คนสบายๆ แต่บางครั้งผมเห็นเป็น 10 คันคนนั่ง ราคาคันหนึ่งก็ประมาณ 100,000 บาท ผมเห็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบตเตอรี่วิ่งตามเมืองต่างๆมากมาย คันหนึ่งราคาหมื่นกว่าบาท หรือจักรยานไฟฟ้าก็มีไม่น้อย แถมยังเห็นสามล้อไฟฟ้าราคาคันละ 20,000 ถึง 30,000 บาทในเมืองต่างๆของจีน ผมรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงสู่อนาคตว่าจะมีรถตู้ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือรถจักรยานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการคมนาคมและต้นทุนของสิ่งแวดล้อม หรือเสียงดังน้อยลงอย่างต่อเนื่อง ผมเชื่อว่าการคมนาคมบนท้องถนนของจีน ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การประหยัด การลดสภาวะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เสียงดังที่ผมไม่เห็นเลย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของประชากรเกือบ 1,400 ล้านคนของจีน ซึ่งมากกว่าคนไทยที่มีประชากรเพียง 60 ล้านคนมาก นี่เป็นสิ่งที่สังคมไทยควรจะรับรู้และศึกษาหามาใช้ให้เป็นประโยชน์บ้าง